แล้วนี่มึงจำกูได้ยังเนี่ย
มึง คือถ้ามึงเคยเจอกูที่มหาลัยหรืออะไรเงี้ยกูจำไม่ได้หรอกนะเว้ยคนมันเยอะ
อืม เราเคยเจอกันมาก่อนแล้วเว้ย แล้วก็ไม่ใช่ที่มหาลัยด้วย
อ๋อมึงเคยเจอกูที่ร้านที่กูทำงานนะดิ
หึ
ที่ไหนวะ
ที่นี่ไง
หืม ที่นี่ เฮ้อ
ไอ้แปดเลย
นี่ทีสวัสดีนะเปิ้ลสิลูกนะเปิ้ลนี่เขาเป็นเพื่อนสนิทแม่เลยนะเนี่ยลูกเขาปิดเทอมจะมาเที่ยวกรุงเทพตลอดปิดเทอมเลยลูก
ไงเราชื่อทีนะไงเราก็ชื่อทีเอ้าทำไมชื่อเหมือนกันเลยอะ
แล้วทีนี้ถ้าแม่แม่เรียกทีใครจะหันละเนี่ย
นั่นน่ะสิลูก
เย้เสียดายมาคราวนี้ต้องชนะแล้วคราวนี้ เย้เสร็จก่อวู้ฮู้ ทำไมเวลาแพ้ชอบทำแก้มป่องอะ ทำไมอะเหมือนอึ่งอ่างเลย ไอ้อึ่ง อืมสบายมาก ดูนะ อ่ะ โห หน้าแดงแป๊ดเลยอ่ะไอ้แป๊ด
เฮ้ย มึงเคยอึ่งเหรอทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะว่ามึงเคยอึ่งอ่ะ
กูบอกมึงตั้งกี่รอบแล้ว มึงอ่ะ ทำเหมือนไม่อยากรู้เองมากกว่า นึกดูดีๆตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครัวก็มีประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ก็มีเท่าที่เห็นนะ ปกติคุณใช้ครัวขนาดเท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ พอดีผมชอบทำอาหารทานเองมากกว่าไปซื้อทานนะครับ เออแต่นั่นมันผ้าเช็ดมือไม่ใช่เหรอครับ
อยากรู้อะไรอีกไหมครับ
จำผมได้ไหมครับ
จะเช่าไหม
เพราะมึงไม่ชอบกินข้าวเช้าแบบนี้ไงความจำเลยไม่ค่อยดี
จำเฮียอะไร
ก็กูเคยถามมึงว่าเราเคยเจอกันหรือเปล่า
กูว่ามึงอะความจำไม่ดีกว่ากูอีก ก็กูบอกไปแล้วไงว่ากูจำไม่ได้
ดีเนาะมึงจำเพื่อนสมัยเด็กมึงได้ด้วยอ่ะ
อืมกูก็จำได้ โอ้โห
มึงนี่ก็เปลี่ยนไปจากตอนนั้นเยอะเหมือนกันนะ
เออแล้วทำไมมึงมาเช่าบ้านหลังนี้อะ
ตอนแรกกูก็จำเรื่องตอนเด็กๆไม่ได้เหมือนมึงแหละ แต่พอเห็นบ้านหลังนี้นะ แม่งคุ้นไปซะทุกอย่างเลย และยิ่งพอเจอหน้ามึงนะใช่เลย บ้านน้าพลอยกับไอ้แป๊ด แต่มึงอ่ะจำกูไม่ได้เลย
เออมึงยังไงก็ กูขอให้นับเปิ้ลหายไวๆนะเว้ย
ขอบใจมึงมากนะ นี่ก็หมายความว่า กูก็จะกลายเป็นเพื่อนที่มึงสนิทที่สุดในบ้านหลังนี้ดิ
กูจะถือว่ามึงเนี่ยเป็นคนที่กูไว้ใจมากที่สุดในบ้านหลังนี้แล้วกัน ไม่ดิกูจะถือว่ามึงอ่ะเป็นเพื่อนที่กูไม่ไว้ใจน้อยที่สุดก็แล้วกัน
มึง คำว่าสนิทอะสะกดว่าสอเสือ นอนหนูสระอิทอทหารแค่นี้เอง
ของไว้ใจน้อยที่สุดนั่นแหละดีแล้วโอ้
มึงจำที่เราสัญญากันไว้ได้ปะวะ
สัญญาอะไรของมึงอีกวะ
ช่างมันเถอะ
อืมช่างมันเถอะเข้าบ้านเถอะมึงยุ่งเยอะ
ข่าวดีของผมในวันนี้ก็คือ ผมได้เพื่อนสมัยประถมกลับคืนมา แต่ข่าวร้ายก็คือ มันจำได้แค่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่มันจำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้เลย
ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆ